สำหรับโครงการ Moonlight Meditation กิจกรรมนั่งสมาธิให้กับชาวท้องถิ่น ในครั้งนี้มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สิบสอง คน ซึ่งก่อนที่ทุกท่านจะได้นั่งสมาธิ ก็ได้ร่วมกันฝึกลมหายใจยืดกล้ามเนื้อ ผ่อนคลายร่างกาย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันโดยได้รับความเมตตาจากพระปลัดอนุชิต ติกขวีโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ได้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิและศูนย์กลางกาย รวมทั้งการปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ หลังจากนั้นได้นำนั่งสมาธิแผ่เมตตาและร่วมกันจุดประทีป ก่อนที่จะเป็นช่วงถามตอบและแชร์ประสบการณ์การนั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำใจหยุดใจนิ่ง และการรักษาใจ และการนำสมาธิเพื่อไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำความสม่ำเสมอ และการสังเกตในการปฏิบัติธรรม ซึ่งครั้งนี้มีผู้มาร่วมปฏิบัติธรรม ทั้งที่มาเป็นครั้งแรกและเคยมาแล้ว ทุกท่านต่างมีความสุขกับการได้มาฝึกนั่งสมาธิวิชาธรรมกาย และสามารถเข้าถึงความสงบสุขภายในกันได้ทุกคน นอกจากนี้ยังตั้งใจจะทำหน้าที่เชิญเพื่อนๆของตัวเอง มาร่วมปฏิบัติธรรมในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ